หนา <laughs> จากว่าละ ตนเป็นคนสำคัญ คือการสำคัญว่าอยากได้ความรักตอบนั่นเอง บ่เป็นบ่แม่นว่าสิเป็น ฐานะในความรักของพ่อแม่ฮักลูกหรือลูกฮักพ่อแม่ฮักพี่น้องกันเอง แล้วแต่ <coughs> ยิ่ง รักใน ฐานะปู่ย่าตายายลุงป้าอาเอาพี่น้องต่างๆ ทุกความรัก แต่ละคนแต่ละคนนะ ย่อมมีความยกตนเป็นคนสำคัญขึ้นมาในแต่ตามฐานะ แล้วก็เรียกร้องความสนใจและเห็นใจ สิไปว่าอิหยังกับความรักระหว่างหนุ่มสาว เออความรักต่างๆทั้งหลายนี่สร้างความสุขก็ได้ สร้างความเศร้าก็ได้ สร้างความสูญเสียก็ได้ ในความรักตัวเดียว ได้ว่าความรักความอาลัยทั้งหลายเฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดมากที่สุด โดยเฉพาะ ความรัก ที่ ปรารถนา หวังการครอบครองเพื่อสนองตัณหาตน ตัวนี้แหละสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดมากที่สุด ว่าผู้ใดมีรัก ที่ปรารถนาการครอบครองผู้นั้นย่อมมีทุกข์แต่ผู้ใดมีรักที่ไม่ปรารถนาการครอบครองเออ ไม่ได้เอาไว้นี่เพื่อสนองตัณหาตน เออ ความรักอันที่บริสุทธิ์นั้นนะผู้นั้นจะไม่ทุกข์จากว่า ถือว่าความรักทั้งหลาย ที่ปรารถนาการครอบครองเพื่อสนองตัณหาตน รักทั้งหลายเหล่านั้น สุขมั่งเศร้ามั่งสูญเสียมั่ง แต่ก็เป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายแต่เกิดเด้อ เออมันพากันวนไปเวียนมาอย่างนี้ก็เพราะความรักนั่นแหละ ความรักก็เกิดความอาลัยมีทั้งความพอใจและไม่พอใจ สร้างทั้งความสุขและความสูญเสีย นั่นแหละต้นเหตุคักๆเลยทั้งสัตว์ทั้งหลาย จึงว่าผู้ใดผ่าน อารมณ์ความรู้สึก ในความรักได้ ผู้นั้นกล่าว ความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลอันเป็นที่รักลูกผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ เออบ่ว่าสิ ขี้ลายขี้เล่เพียงใดก็ตามก็มีความรักก็เอา รักในฐานะพ่อแม่ก็หวัง การครอบครองเพื่อสนองตัณหาตนอยู่อย่างหนึ่งคือกัน บางคนก็ว่าหวังให้ได้ค่าดองมั่งหวังให้บวช แทนบุญคุณพ่อแม่มั่งหวังเอาไว้ใส่งานมั่งหวังเอาไว้เพื่อ อาศัยตอนแก่มั่งสารพัดแต่หวังจากว่าล่ะนี่แหละจึงบอกว่าความรัก แม้ที่เป็นไปในฐานะใดก็สร้าง ที่มีความหวังมีความปรารถนาการครอบครองไว้สนองตัณหาตน บ่ว่าจะเป็นตัณหาใดก็สร้างตัณหาคือเก่าคือความอยากคือเก่า เออเป็นความอยาก นั่นแหละ <coughs> ที่ไปกล่าวอิหยังกับความรักของหนุ่มสาว ความรักของหนุ่มสาวน่ะ สร้างได้ทั้งความสุข และความทุกข์ ความเศร้าและความสูญเสีย เป็นได้ทั้งคนร้ายและคนดี ความรักนี่ เฮ็ดให้คนเป็นคนร้ายก็ได้ เป็นคนดีก็ได้ ได้ทั้งนั้น สัตว์โลกทั้งหลายจึงว่าเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะว่า ความรัก คำคำเดียวสร้างโลกให้สดใส แต่ว่าคำคำเดียวก็ทำลายโลกได้คือกัน จากว่าล่ะ และผู้ใดมีรัก จากว่าผู้ใดมีรัก ผู้นั้นเป็นทุกข์เด้ บ่แม่นที่ใดเด้รู้จักว่า ผู้ใดมีรักผู้นั้นเป็นทุกข์ รักอันใดที่ปรารถนาการครอบครองไว้เพื่อสนองตัณหาตนรักอันนั้นแหละ เออ <coughs> เป็นความทุกข์ที่ท่วมท้นกับบุคคลผู้นั้น บัดนี้เราเปลี่ยนจากความรักที่ไม่ปรารถนาการครอบครองไว้สนองตัณหาตน เออ เปลี่ยนจากความรัก มาเป็นกลายเป็นว่า เมื่อเฮาเข้าถึงความจริงโดยธรรม เออ รักใดที่เสมอด้วยรักตนเป็นไม่มี แต่เฮาฮักตัวเอง เฮาบ่ ต้องการที่เจ็บปวด ป่วย หรือให้ผู้อื่นผู้ใดผู้หนึ่งมารังแกตนเอง หรือเฮาก็รักผู้อื่นแบบนั้นคือกัน เออ <coughs> แต่ว่าเฮาบ่ได้หวังการครอบครองไว้สนองตัณหาตัวเอง รัก ความรักอันนี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เออ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ย่อมน้อมไปเอียงไปลาดไป ลงสู่ให้พ้นจากความเกิด คือนิพพานนั่นเอง นี่แหละหลักของพระพุทธเจ้าจึงเปี่ยมล้นโดยคำว่าเมตตา เมตตานี่เป็นเหนือคำบรรยาย เหนือคำบรรยาย แต่ว่าใส่ความหลักที่โลกเขาเข้าใจกัน มาอธิบายฟังซื่อๆนะ เมตตานี่เหนือยิ่งกว่าความรักเข้าไปอีก กรุณาการเข้าไป ให้ความช่วยเหลือทุกด้าน มุทิตา มีความยินดี เวลาผู้ใดได้ดี เออ อุเบกขา สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เหนือสิ่งที่เฮาสิควบคุมได้ หรือรั้งเอาไว้ได้ วางจิตเป็นกลาง จิตที่ถูกโลกกระทำกระทบแล้วไม่หวั่นไหว เนี่ย อุเบกขาเป็นทุกสั้น นั่นแหละ จึงบอกว่าผู้ใดก็สร้างที่มีความรัก ไว้ ครอบครองเพื่อสนองตัณหาตน ผู้นั้นเป็นทุกข์ บ่ได้คือกันเด้ กับบุคคลผู้มีรักอันเปี่ยมล้น เลยคำว่ารักเข้าไปอีกคือเมตตา ผู้นั้นสิหาทุกข์บ่ได้ เพราะว่ามันสิมีตัวหนึ่งรองรับเอาไว้ อุเบกขา เออ มันเกินจากว่า เกินลัง เกินยั้ง เกินเหนี่ยว เออ เกินความสามารถที่เฮาสิแก้ไขได้ ช่วยเหลือได้ นะ จึงบอกว่าคนที่มีเมตตากรุณามุทิตานั้น อย่าลืมอุเบกขา สัตว์ทั้งหลายให้คิดเบิ่งเจ้าของเองนั่นแหละพวกเฮานี่แหละสัตว์ก็เลย ที่เวียนว่ายตายเกิดมานี่ก็เพราะว่าความรักนั่นแหละความรักความอาลัยความหวัง มีแต่ความปรารถนาและปรารถนาก็ย่อม ยกตนเป็นคนสำคัญในบุคคลที่รักและในฐานะกับบุคคลที่รักคือกัน ในฐานะเฮาฮักพ่อฮักแม่เฮาอยากให้พ่อแม่ยองเฮาเด้เนาะ เออจังซั่นแล้วฮักพี่ฮักน้องก็บ่ต่างกัน เอออยากให้ย่องคือกันแล้วก็อยากให้เอาอกเอาใจคือกันนี่แหละจึงบอกว่ามันมีการยกตนเป็นคนสำคัญขึ้นมาใน ในแต่ละฐานะฐานะแห่งความรัก เออเฮาฮักครูเฮาฮักอาจารย์ก็คือกัน เออเฮาก็อยากให้ครูอาจารย์ย่องเฮาคือกันเด้เนาะ เนี่ยเห็นบ่ล่ะมันมีความเคลือบแฝง มันมีตัณหามันมีอุปาทานความอยากและความยึด ยึดสิให้ผู้อื่นยกเจ้าของเป็นคนสำคัญนี่แหละ อันหนึ่งบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ใดๆก็แล้วแต่ นะ นักสั่นแต่ความรักอันใดก็สร้างนี่แหละ จึงบอกว่ามันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งเบิดนั่นแหละ <coughs> บัดนี้เฮาพระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นยังอาศัยคำว่ารักของโลกนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นคำว่าเลยหลักเข้าไปคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นเครื่องประสานสมานมิตรให้แด่หมู่สัตว์ทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังธรรมให้เกิดการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เออพึ่งพานี่พึ่งพาไปในทางเพื่อให้ความดับทุกข์พ้นทุกข์เด้บ่นั้นพึ่งพาโดยการ อาศัยเพื่อสนองความอยากของเจ้าของเองเด้ อันนั้นน่ะความรักแบบนั้นก็คือเป็นทั้งสุขเป็นทั้งทุกข์เออได้ทั้งเศร้าได้ทั้งสูญเสียแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดหาประมาณไม่ได้ ทุกคนมีความรักเบิดอยู่นี่ผ่านความรักมา และเป็นทั้งสั้น <coughs> ฉะนั้นให้หันมาเบิ่งตามความเป็นจริง สิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกนี้เกิดขึ้นแล้วที่บ่ดับบ่แตกบ่สลายบ่เสื่อมไปบ่มีจักอย่าง เออโลกนี้หมุนเวียนไปสู่ความเป็น อนิจจังอนัตตา นี่แหละเฮา น้อมเข้ามาหาเจ้าของเองแม้นเฮาจะรักบุคคลผู้นั้นเพียงใดก็ตาม เออแต่ถ้าเขาจะป่วยถ้าเขาจะจากไปมันก็จากไปเป็นธรรมชาติของมันเองเท่านั้นนึงเด้แม้นตัวเฮาเองก็ต้องจากบุคคลที่รัก ฉะนั้นเฮาพยายามให้เห็นความจริง เห็นความจริง เห็นเขามาว่าทุกสิ่งทุกอย่างแค่เกิดดับเท่านั้นเอออย่าไปยึดเขามาอย่าไปคิดอย่าไปนึกเขามาไปในทางที่บ่อยากให้มันเสื่อมเพราะทุกอย่างเกิดแล้วเสื่อมดับสูญสลายทั้งนั้นเลย <coughs> บ่มีสิ่งใดเป็นอมตะนะ ว่าทุกคนเบิ่งตัวเองดีๆนะ อย่าหวังจนเกินไป อิหยังก็แล้วแต่ทางที่ดีคือบ่ต้องหวังเลยดีที่สุด นะดีที่สุดคืออย่าหวัง อย่าหวังว่าบุคคลที่รักจะเป็นเช่นนี้นะ ถ้ามันมีความรักแล้วมันก็ต้องมีความเกลียด เพราะความเกลียดกับความรักคือสิ่งเดียวกัน หนุนเนื่องกันอยู่ ความเกิดกับความดับคือสิ่งเดียวกัน อดีตกับอนาคตคือสิ่งเดียวกัน เออ อนิจจังกับอนัตตา เห็นบ่ ความไม่เที่ยงแท้กับความดับคือสิ่งเดียวกัน ให้รู้ทันความคิดเจ้าของตัวนี้ ให้รู้ทันตัวนี้เด้อ ไผก็ดี อิหยังก็เถอะ ช่างมันเถอะ เนี่ย ช่างมัน เออ ให้หันลึกเข้ามาเบิ่งความรู้สึกเจ้าของ การปฏิบัติธรรมทั้งเบิด เอาตัวใดมาเป็นตัววัดเจ้าของเอง ความรู้สึก ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจบ่มี แม่นไผสิเว้าแนวใดก็ซ่าง คนยกย่องสรรเสริญความนั้นความนี้ เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้ เอ่อ ก็ตาม แม่นเขาสิใส่คำเว้าคำหวานแบบใดก็ตาม เบิ่งความรู้สึกตัวเองเลย ว่าเฮาบ่มีความยินดี บ่มีความพอใจ แต่ว่าแสดงไปตามกิริยาโลกซื่อๆ เนี่ย เออ คือย่องเขาอยู่ คืออันนั้นนี่เขาอยู่ หังบ่แม่น หังบ่มีในนี่นะ สิว่าหยังกับคนที่เขามาด่า เออ ที่เขามาด่า ที่เขามาใส่ร้ายป้ายสีหยังก็แล้วแต่ ที่จริงความรู้สึกมันบ่มี แต่ว่าในฐานะเฮาก็ต้อง ในฐานะอันควรที่จะต้องปราบก็ต้องปราบนะ ที่ต้องห้ามก็ต้องห้าม ที่ต้องยั้งก็ต้องยั้งนะ เออ เป็นธรรมดา คือยุงกัดเฮานั่นแหละ เฮาก็ต้องไล่เป็นธรรมดา นี่เป็นธรรมชาติอันหนึ่งคือกัน แต่ว่าสิให้มันมีความฝังลึกเข้าไปในใจมันบ่มีดอก เนี่ย เลยบอกว่าผู้ใดปฏิบัติธรรมได้มากได้น้อยเพียงใดก็ซ่าง เห็นความจริงของตนเอง คำว่าปฏิบัติธรรม เห็นความจริงในส่วนลึกของตัวเอง ว่าเฮามีความรู้สึกพอใจและไม่พอใจนี่ มากน้อยเพียงใด ถ้ายังมีความพอใจแม้นมากก็ซ่าง ความไม่พอใจก็ติดมากคือกัน เพราะว่ามันคือสิ่งเดียวกัน มันเป็นก้อนหมุนเนื่องกันอยู่ <coughs> นั่นแหละ ว่าให้เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดตัวเอง ไผสิเว้า ไผสิว่า สิได้หยังมา สิเสียหยังไปก็แล้วแต่ บ่มีความได้ บ่มีความเสีย เออ จักบ่ล่ะ บ่มีได้ บ่มีเสีย บ่มียกย่อง บ่มีสรรเสริญ เออ บ่มีลาภ บ่มียศ บ่มีเสื่อม บ่มีใดๆทั้งสิ้น นี่ ความรู้สึกเฮา เฮาสิตั๋วเจ้าของเองบ่ได้เด้ ความรู้สึกนี่โกหกตัวเองไม่ได้เลย เออ แม้นสิตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จกับผู้อื่นเพียงใดก็ซ่าง แต่ว่าโกหกตัวเองไม่ได้นะ นั่นแหละ จึงบอกว่าสิ่งที่โกหกหลอกลวงตัวเองบ่ได้ก็คือความรู้สึกของตัวเอง จั่งซั้น เอาตัวนี้มาเป็นเครื่องวัด จักว่า วัดตัวเองนั่นแหละ <coughs> บ่หม่องมันสุด เป็นอุเบกขาเลย เป็นที่บ่มีความรู้สึกในความพอใจใดๆในโลกเลย เพียงแต่เห็นความเกิด เห็นความเกิดดับ เห็นสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ก็ควรนะ เป็นคนที่สิ้นหวัง เป็นคนที่หมดหวัง เป็นคนที่บ่มีความปรารถนาอีกแล้วนะ เอาตัวนี้วัด ในความรู้สึกมันบอกเจ้าของเอง เจ้าของนั่นแหละรู้เจ้าของเอาเอง นี่คือที่สุด ถ้าเว้าว่าพระอรหันต์ก็ว่าไปนะ แต่ว่าเฮาบ่เป็นหยัง เบิ่งความรู้สึกเจ้าของให้ดี นี่คือความสิ้นทุกข์ สิ้นไปเลย ตัวนี้ <coughs> ความเป็นอริยะก็คือ คนเฮาถ้ามันบ่มีความโลภและความอยากได้ดีมีเป็นหยังมันบ่ฆ่าดอก มันบ่ไปฆ่าไปลักไปกล่าวตู่ไปใส่ร้ายไปโกหกไปหา มอมเมาอีหยังดอกบ่มีเลย เออศีลเป็นแค่สื่อของมันแต่ว่าเป็นปกติของใจที่บ่ บ่หวั่นไหวบ่ไขว้เขว บ่คิดบ่นึกในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น บ่มีหยังเลยเนี่ย มันสิว่างไปเบิด เป็นจั่งซั้น เป็นปกติที่คำว่าปกติมันบ่คิดมันบ่นึกอิหยังเลยมันธรรมดาอยู่ นิดหนึ่งน้อยหนึ่งในความคิดนึกนี่แหม ที่จะทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์บ่มีเลยนี่แหมมันสิบ่มีเลยแหม เลยเอิ้นว่าเป็นปกติใจก็เป็นปกตินะ ความรู้สึก บัดนี้คำว่าศีลเป็นเครื่องรองรับของพระอริยะอริยะจึงมีอยู่สามระดับแม่นบ่ล่ะเออโสดาสกิทาคาและอนาคาส่วนอรหันต์นั้นสิ้นแล้วรู้จักบ่ล่ะ เบิดเชื้อเกิดรู้จักบ่ล่ะบ่มีความอิหยังเลยจักน้อยหนึ่งนิดหนึ่งก็บ่มี นั่นแหละ เป็นผู้ว่างล่ะ อรหัตตะเป็นผู้วางมือจากบาปพ้นจากความเป็นตัวตนอรหัตตะ อรหัตหัตคือมืออะระนี่ว่าง เออเป็นผู้ไม่มีศัตรูหรือว่าเป็นผู้วางมือจาก บาปทั้งเบิดจากการกระทำทั้งปวงนะเหลือจะ ใจนี่มันก็ล้วนๆของมัน ผู้เข้าถึงแล้วก็รู้ของผู้ท่านเองนั่นแหละ ความรู้สึกจากของเองแหละนี่บอกนัยยะให้ แต่ละคนปฏิบัติธรรมทั้งเบิดเฮาบ่ได้ได้หยังเฮาบ่ได้เอาหยังเฮาบ่ได้เป็นหยังเด้ เออบ่ต้องเป็นหยังบ่เอาหยังบ่ได้หยังเด้อ เออ ว่างว่างให้เบิดเลย <coughs> อันนี้ในขั้นตอนการปฏิบัตินั่นแหละ ถ้าอยากรู้ความโลเลของใจเจ้าของเองพยายามอยู่กรรมฐานอันหนึ่งคือเป็นผู้มีจิตหนึ่งให้เพ่งอยู่เฮาสิรู้สิ่งทั้งปวงเพราะว่าเฮามีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่จึงสอนแนะนำให้ทุกคนจับลมหายใจกับ อุณาโลมนั่นเอง เฮาสิเห็นดอกเห็นหยัง เห็นความคิดเจ้าของมันแล่นไปสร้างผู้นั้นแล่นไปหักผู้นี้ เออแล่นไปอยากได้นั่นแล่นไปอยากเป็นนี่ นั่นแหละสิ่งทั้งปวงก็เลยนั่นแหละเห็นจังซั่น บอกว่าทุกอย่างมันรวมมาอยู่ที่จิตหนึ่งเป็นผู้มีจิตหนึ่ง แล้วก็ทำให้สติมันต่อเนื่องแน่ สติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่องยืนเดินนอนนั่งทำการทำงานขับรถขับเรืออิหยังก็แล้วแต่ให้อยู่กับตัวเองตัวเองนั่นแหละ คือจิตหนึ่งก็เลย ถ้ามันไปหาผู้อื่นนั่นแสดงว่ามันบ่แม่นหนึ่งละอันนั้นมันออกไปแล้วนั่นแหละวิธีจับ จับเจ้าของเอง <coughs> ถือว่าให้ทุกคนหาเครื่องอยู่เด้อย่างก็เฮ็ดได้ ทำงานก็เฮ็ดได้นั่งอยู่ท่าทางใดก็ได้ทั้งหมด หลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้แต่ว่าอยากให้ลืมตามากกว่า เออ ลืมตาหลายๆ เพราะทุกคนใช้ชีวิตแบบมืนตาหลายกว่าการหลับตา นะ แล้วก็ปฏิบัตินี่บ่ได้แม่นเลือกเวลาเป็นอากาลิโกเหนือกาลเหนือเวลา บ่แม่นสองทุ่ม บ่แม่นสองโมงบ่แม่นเที่ยง เออให้มันได้อยู่สิให้ทุกคนเข้าใจคำว่าปัจจุบันนขณะปัจจุบันนขณะคือลมเข้าลมออกนี่หรือมีอุณาโลมขึ้นพร้อมก็แล้วแต่นี่นะเออหรือที่มีแต่เฉพาะอุณาโลมก็แล้วแต่ความอาการนิ่มนวลอยู่ระหว่างกลางหน้าผากของก็แล้วแต่แม้นบ่มีลมอันนี้ก็เป็นปัจจุบันนขณะเออเป็นสติ สติคือนึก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 ถึงตัวเองนั่นแหละนึกถึงอันสิ่งที่เป็นหนึ่งคือจิตหนึ่งคือความรู้สึกอันเป็นหนึ่งนั่นเอง นั่นแหละมันอยู่จังซี่ บ่แม่นว่าสองทุ่มจังเฮ็ดเที่ยงจังเฮ็ดอ่าสำหรับของเฮาผู้ต้องการความต่อเนื่อง สันตติ แล้วก็ให้มีวสี ฝึกไปเรื่อยตัววสีแปลว่าความคล่องในการเข้าในการออกในการรู้ในการเห็นในการ เป็นผู้เข้าถึงจิตหนึ่ง นะ สมาธิหรือการปฏิบัติธรรมของเฮาจึงรู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะ ฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยคนที่เฮ็ดเป็นแล้วนะ นอนหลับก็ยังรู้โตเลย นอนหลับก็รู้ขนาดนั้นน่ะ เออ มัน มันอันเสือเฮานอนตะแคงมันชาไปด้านนี้มันพลิกของมันเองนี่มันรู้เห็นบ่ เฮ็ดไปมามันก็เหลือแต่รู้กับรู้นั่นเองรู้ที่บ่เป็นหยัง จักก็ละ นั่นแหละอันนี้ควรอันนี้บ่ควรนะครับว่าควรหรือบ่ควรมันนอนทับเส้นมันก็พลิกของมันเองอ่ะบ่ควรนอนนานปานนี้มันก็พลิกเองเนี่ย เออนั่นแหละฝึกไปซะก่อน ฝึกไปเรื่อยๆเออ มันสู้เฮาบ่ได้ดอกนะขอให้มีความเพียรความพยายาม นั่นแหละจึงบอกว่า <coughs> ความศิวิไลหรือรสแห่งธรรมความรู้สึกที่เฮาเห็นในตัวเฮาเองเอาให้กันไม่ได้ ต้องประกอบด้วยความเพียรความพยายามของตัวเอง เออสติ ก็เอาให้กันไม่ได้สติกับปัญญาก็ดีเห็นบ่ บุคคลผู้หนึ่งถึงความบริสุทธิ์แล้วจะทำให้ผู้หนึ่งถึงความบริสุทธิ์ด้วยนั้นก็เป็นไปไม่ได้ นั่นแหละที่เพิ่นบอกว่ากรรมก็แก้ให้กันบ่ได้ เออความศิวิไลคือรสแห่งธรรมก็เอาให้กันไม่ได้ปัญญาให้กันไม่ได้ เออ นั่นแหละมันสิรู้ได้เฉพาะบัดนี้รู้ได้เฉพาะตัวของเองนั่นแหละเขาจึงบอกว่าเฮาบ่ได้ไปยืนยันตัดสินไผดอก เฮ็ดไปมันรู้ในตัวของเอง เป็นจังซั่นอ่ะพอ